เข้าใจแบบถ่องแท้เลย ต่างประเทศซื้อทีละร้อยกล่องไปกินเองร้อยกล่องร้อยกล่องร้อยกล่องอ่าต่างอ่าชาวต่างชาติสั่งคนไทยสั่งน้อยสั่งเอ่อน้องเจี๊ยบสั่งอะไรนะใครเนี่ยอ่า พี่ดาวดาวแล้วก็ใครอีกนะ พี่นางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไอเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาสั่งแต่แคปซูลทีละร้อยกล่องร้อยกล่องร้อยกล่องทุกคนไม่ธรรมดานะสั่งแคปซูลทีละร้อยกล่องนี่ไม่ธรรมดานะคะ สั่งไปกินเอง ครูรู้เลย ทุกคนเชื่อไหมว่ารู้ด้วยตัวเองดีกว่าให้คนอื่นเล่านะ คือเรากินแคปซูลเนี่ยเวลาเราอยู่ต่างประเทศหรือหน้าหนาวครูบอกทุกคนเลยว่าแคปซูลอย่าให้ขาดวันละสองเม็ด คุณดูนะครูไปเที่ยวมาแปดเก้าวัน หนาวฝนตกทุกคนถามพี่ลุงได้เลยนะเดี๋ยวฝนตก ทั้งทั้งที่หนาวจัดมากสามองศา แป๊บหนึ่งฝนตกฝนตกเสร็จหนาวสั่นแบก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 สั่นแป๊บหนึ่งฝนตกหาแดดไม่เจอ แทบไม่มีแดดเลย หนาวฝนหนาวฝนหนาวฝนมีสองฤดูหนาวฝนหนาวฝนไม่เจอแดดเลยทุกคนมีเจอแดดอยู่วันเดียวนิดนึงนิดนึง นอกนั้นไม่เจอแดดเลย คุณเชื่อไหม ร่างกายพวกเราอะไม่เป็นอะไรเลย มี ใช่ไหมพี่ลุงแต่ที่เราไปเนาะ มันมีสองฤดูอะ หนาวฝนหนาวฝนหนาวฝนแดดแทบไม่เจอ ร้อนไม่เจอเลยทุกคนหนาวกับฝนเจอหิมะเจอหิมะปลอมไปสามสี่เมตร นะคะโอ้ยพิวนี่ดีใจตอนแรกที่ไหนได้หิมะปลอมมาแค่สามสี่เมตรนะคะ ถ้าหิมะจริงมันต้องมาเต็มพื้นเมืองไงทุกคนเขาบอกว่ามันไม่ได้หนาวแบบจัดถึงขั้นแบบว่าเออจะเป็นหิมะอะไรอย่างนี้ไงทุกคนนะคะเราก็เลยเจอหิมะหลอกมาสักสามสี่เมตร คุณเชื่อไหมว่าร่างกายเราอะ firm กันมาก เรามีความอบอุ่นข้างใน แล้วร่างกายเราดีมากคุณคิดดูนะคนผิดที่เราเราเกิดประเทศไทยอยู่ประเทศไทยเราใช้ชีวิตประเทศไทยเราไม่เคยไปใช้ชีวิตเมืองหนาวเลยเราไม่เคยไปหนาวฝนหนาวฝนหนาวฝนเลยแล้วเราไปเราเจอฝนเจอหนาวเจอฝนเจอหนาวอยู่แบบเนี้ยทุกคนเชื่อไหมว่า เราเจอหนาวเจอฝนเจอหนาวเจอฝน คุณคะ เราไม่ป่วยกันเลยเราไม่มีน้ำมูก เราไม่ป่วยเราเพิ่งมามีน้ำมูกตอนมาโดนฝนที่โคราชนี่แหละทุกคนนิดหน่อยแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้เรามีสเปรย์ เรารู้เลยว่าเพราะอะไรทุกคนคะเพราะว่าครัวค่ะ รู้เลยว่าแคปซูลเราเนี่ยค่ะ แคปซูลของเราเนี่ยทุกคนมันให้ความอบอุ่นค่ะ รู้เลยว่าแคปซูลเนี่ยเราเนี่ยนั่งเครื่องสิบสามชั่วโมง ทุกคนเชื่อไหมว่าแต่ปกตินะครูจะปวดไหล่ปวดหลังมากเพราะว่าครูผ่าตัดมันไม่สามารถยืดอกได้เหมือนคนอื่น มันจะต้องนั่งหลังค่อมๆแบบเนี้ย แล้วโอ้โหทุกคนเนี่ยจนกระดูกจนจนตรงไหปลาร้ากระดูกข้างหลังอ่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ไหปลาร้าสิตรงกระดูกข้างหลังเนี่ยมันมันมันโผล่ขึ้นมาน่ะเพราะว่าเราอ่ะเวลาเรายืดนิดนึงอ่ะโอ้โหเราปวดแทบใจจะขาดเลยนะเจ็บแบบโอ้โหปวดมากทุกคนทีนี้โอ้ยเรานั่งเครื่องสิบสามชั่วโมง ครูนี่แทบไม่หลับเลยนะถามพี่ลุงพี่หนุ่มนะครูนี่แทบไม่หลับเลย คือเป็นคนหลับบนเครื่องบนรถไม่เป็นน่ะทุกคนนอกจากง่วงจริงสุดฤทธิ์สุดเดชมันเอาไปเลยปึ้งเนี่ยได้ชั่วโมงเดียว ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่มีไข้ไม่มีอาการ เข้าใจเลยว่าทำไมต่างประเทศถึงชอบแคปซูลนพเก้าเข้าใจเลยค่ะเพราะเขาดูแลในเรื่องของกระดูกเขาดูแลในเรื่องของเอ็นไขข้อนะคะเขาดูแลในเรื่องของความร้อนเย็นในร่างกายปรับธาตุในร่างกายปรับภูมิในร่างกายไม่ให้เราหนาวเย็นไม่ให้เราอ่ะเกิดอาการภาวะของภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นค่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแคปซูลถึงเกลี้ยงตับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแคปซูลของนพเก้าเขาถึงสั่งกินกันทีละร้อยทีละร้อยและทีละร้อย ทุกคนคือมันแบบมันเบอร์นั้นเลยเขาสั่งกินกันทีละร้อยละร้อยละร้อยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะมันเข้าหนาวทุกคนแล้วเขาบอกว่าปีนี้ประเทศไทยจะหนาวกว่าทุกปีที่ผ่านมา สี่ห้า ปีสิบปีเนี่ยปีนี้ อากาศของประเทศไทยจะหนาวกว่าสิบปีที่ผ่านมา เรามาดูกันว่าจริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้นค่ะบ้านไหนเมืองไหนตรงไหนที่ยังไม่มีแคปซูลรีบจัดเลยค่ะรีบมีเลยค่ะทุกคน